ปลูกอะไรกันมั่งปลูกฝรั่งค่ะทุกคน นี่ค่ะโอ้ สว่างไหมเนี่ย โทษนะคะขอปรับมุมกล้องนิด เราจะพารดต้นไม้ค่ะ อันนี้ฝรั่งไส้แดงของเรา โอ้ย้อนแสงด้วยยังไงโทษนะคะทุกคน เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้ย้อนแสงนะ เออได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะ แดดไอ อันนั้นค่ะทุกคน วันนี้เราก็ มาโน้มกิ่งฝรั่งกันนะคะ เห็นไหมเนาะ เออเห็นอยู่เนาะไกลมาก เราตัดแต่งกิ่งค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ พาตัดแต่งกิ่งฝรั่งค่ะต้นมัน ปิดเสียงมัน พอดีว่า ฝรั่งของเราต้นมัน เมื่อกี้ปิดเสียงยังอะ ไปแล้วนะ ต้นมันโตเราก็เลยตัดแต่งกิ่งไม่ต้องกลัวมันตายนะคะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็จะออกใหม่นี่มันกำลังออกดอก ติดดอกค่ะทุกคนอันนี้หงเป่าสือนะ เดี๋ยวเราจะเอียงอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะ หาต้นไม้มายึดค่ะหลักมายึด เดี๋ยวจะขอรดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเอาน้ำมารดก่อน จะเที่ยงแล้วยังมารดต้นไม้ เที่ยงแล้วยังมารดต้นไม้ ดูค่ะทุกคน เราตัดแต่งแล้วก็เอา เอาปุ๋ยค่ะพอดีไปซื้อ ขี้หมูมูลสกสุกรมาค่ะทุกคนแล้วก็เอาฟาง กลบ ตัดแต่งแล้วเราต้องบำรุงนะคะ อันนี้เป็นผสมผสานค่ะ อินทรีย์ผสมผสาน ก็ ต้นมันทำสาวมันนะคะ ต้นมันแก่แล้วก็ตัดแต่งกิ่งรดให้ชุ่มเลยค่ะอันนี้ก็อยู่ได้แบบหลายวันอยู่นะ สองสามวันมาทีค่ะทุกคน มีเวลากว่าจะได้รดก็เที่ยงแล้ว กว่าจะได้รดต้นไม้ก็เที่ยงพอดีทุกคนเอ้ย รดก่อนเพิ่งเอามาลงสองต้นค่ะ อันนี้ก็คือหงหงจ้วนสือที่ตัดแต่งก็คือหงเป่าสือสองสามสี่ต้น แล้วก็ เอ่อเฟิ่นหงมี่ แล้วก็ ซุยมี่ พันไส้แดงไต้หวันไต้หวันซุยมี่อ่ะเป็นสายน้ำผึ้ง ก็พันแตงโม ชีปาล่า แล้วก็พอดีไป เอาแดงอโยธยามาปลูกกับไอ้ หงจ้วนสือค่ะทุกคน หงจ้วนสือเนี่ยเขาบอกว่าดกพิเศษ เพิ่งเอามาปลูกนะคะเพิ่งเอามาปลูกแล้วก็บำรุงมันสักหน่อย สวัสดีเก้าท่านนะคะใครเข้ามาก็กดไลค์ให้ด้วยค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะอันนี้ตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวเราจะโน้มกิ่งด้วยค่ะทุกคน หาที่ยึดก่อน เดี๋ยวขอลดก่อนขอลดก่อนนิดนึง ปิดตรงนี้ก่อน สวัสดีแปดท่านนะคะ เดี๋ยวขอเอา ว่าจะทำสายน้ำหยด นี่ค่ะสปริงเกอร์น้ำหยด อันนี้ก็ตัดแต่งเพราะว่ากิ่งมันแก่แล้วแล้วทีนี้มันสูงมันสูงมันจะห่อยากค่ะทุกคน ก็เลยตัดแต่งเดี๋ยวมันก็กำลังนี่แตกกิ่งเดี๋ยวจะโน้มจะหาเชือกโน้มลงมาอยู่นะคะ จะให้มันเป็นทรงนี้อ่ะ แล้วก็ดึงมาทางนี้ให้มันตรง จะดึงมาทางนี้ให้มันตรงค่ะทุกคนนี่ เนาะ อันนี้ก็ เฟิ่นหงมี่ตัวนี้เฟิ่นหงมี่นะคะทุกคน ไกลเกินไปเดี๋ยวขอยกกล้องไปใกล้ๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูต่อ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เฟิ่นหงมี่เฟิ่นหงมี่ค่ะต้นนี้เฟิ่นหงมี่นะคะ อันนี้ก็หงเป่าสือค่ะ อันนี้ต้นมะนาวเราจะมีถังนะคะทุกคน ถังปุ๋ย เอ่อเศษอาหารค่ะ เอาอะไร โอ้ย ใครเข้ามาก็กดไลค์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยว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 เอาสายน้ำมารดก่อน โอ้ย ตายแล้ว ยังไม่ได้ทำระบบน้ำหยดน้ำหยดเราก็ลดเองก่อนค่ะทุกคน ลดเองก่อน นะ นี่เราก็คุม คนเห็นไหมคะ ลดก่อน ตัดแต่งกิ่ง เราจะทำสาวมันใหม่ค่ะทุกคน ที่จริงมันต้องลดช่วงเช้าแหละแต่ว่าไม่มีเวลาวันนี้มาใกล้เที่ยงก็เลยได้มาลดตอนนี้ค่ะ ลดตอนไหนก็ไม่สำคัญหรอกหน้านี้ เป็นหนาวนะ ลดเวลาไหนก็ให้เป็นเวลานั้น จริงมันต้องตอนเช้า ลดตอนช่วงเช้าค่ะทุกคนจะได้เอา เอาอะไรไปสังเคราะห์แสงเนาะ เลี้ยงลำต้น ลดช่วงนี้ สองวัน มาลดครั้งหนึ่งค่ะทุกคน สองสามวันมาลด เพราะว่าเราคุมดินไว้ จะคุมดินไว้ลดให้ชุ่มๆแล้วมันก็ได้นะอย่าให้น้ำขัง ไม่ให้น้ำขังนะคะทุกคน น้ำขังไม่ได้นะ นี่ก็มะนาวมะนาวกำลังแตกยอดมะนาวเราก็ตัดแต่งกิ่งเหมือนกันนะคะทุกคน ตัดแต่งกิ่งเหมือนกัน มุดก่อนทุกคนมุดก่อน เดี๋ยวจะไปลากสายมาลดอีกก่อนนะ ขอลากสายมาลดอีกก่อน ใครเข้ามาก็กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอย้ายกล้องก่อน ขอย้ายกล้องก่อน โอ้ย คน เดี๋ยวขอย้ายกล้องก่อนนะคะ ขอย้ายกล้องก่อนค่ะ จะให้ดูนะคะทุกคน ลายตาไหมลายตาไหม นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ จะให้ดูในมุมนี้ ไปทางนู้น ทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อ โอ้ กล้องก็ไม่เป็นใจค่ะทุกคน <laughs> ล้นละ ล้นละ เอียงหน่อยนะคะ ขากล้องพังก็เลยเอียงหน่อยนะคะทุกคน พื้นที่มันเอียงอะ ไม่ดี ตัดแต่งค่ะทุกคนทำสาว ทำสาวมัน อย่าให้สูงมากค่ะ ไม่ต้องกลัวมันตายนะคะฝรั่ง ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เดี๋ยวก็กิ่งใหม่มันก็จะขึ้น แล้วมันก็จะออกดอกเห็นไหมอันนี้ ติดติดดอกละติดดอกละเราเอาไว้ก่อน เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวจะทำเป็นพุ่มตัวนี้จะให้มันเป็นพุ่มก่อน ถ้าออกดอกอย่างนี้ เราเด็ดยอดแต่เราไม่เด็ดค่ะเพราะว่าเราจะไว้กิ่งให้มันยาว ตัดแต่งแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยละค่ะทุกคน อันนี้ซุยมี่ค่ะ หรือว่าสายน้ำผึ้งนะคะ ในจะอ่าจะสีขาว กรอบนะคะ หวานหวาน แต่ที่เห็นไกลๆนะก็คือหงเป่าซื้อค่ะ อยู่นี่ที่เอามาปลูกก็จะมีหงหงเป่าซื้อ พันแดงก็หงเป่าซื้อซุยไอหงเป่าซื้อแล้วก็เพิ่นหงมี่ แล้วก็หงจ้วนสือ แล้วก็พันแตงโมชีปาล่านะคะ แล้วก็เออ คืออะไรอ่ะ แล้วก็พันขาวค่ะไส้ขาว เดี๋ยวจะหามาเพิ่มอยู่ค่ะ จะปลูกกระถางแล้วก็ ลงดินแล้วก็ปลูกกระถางด้วยค่ะทุกคน จะทำเป็นสวนไส้แดงอ่ะเน้นฝรั่งไส้แดงค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบทาน ทานฝรั่งไส้แดง ที่เอามาปลูกใหม่ก็อโยธยาอโยธยา ตรงนู้นนะคะ อันนี้คืออโยธยาเพิ่งเอามาลงนะคะ เอาปลูกตอนใกล้เที่ยงเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรเนาะอย่าให้ตุ้มไอ้ ดินไอ้ มันแตกเวลาเราเอาถุงมันออก ต้นมันก็จะไม่มีปัญหาเราเอามาตั้ง เอามาตั้งไว้ที่ตรงจะปลูกก่อนสักสองสามวัน ให้มันชินกับบรรยากาศก่อนค่ะทุกคน นะคะ ว่าจะทำระบบน้ำหยดก็ยังไม่ได้ทำค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจเด้อ มีกี่ท่านเนี่ย <laughs> สิบเอ็ดท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วย ไลค์กด subscribe ให้ด้วย มันอาจขึ้นมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะอยู่สวนค่ะทุกคน ตรงนี้เราก็ มีฝรั่งมี มะนาว แล้วก็มีมะม่วงค่ะ เราจะเน้นปลูกฝรั่งหน่อยมะม่วงก็เยอะ มีเยอะก็ รับประทานไม่ทัน กินบ่ทันจ้ะ มีเยอะก็จะกินไม่ทัน ขอบคุณสิบสองท่านนะคะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์ประมาณ สิบห้ายี่สิบนาทีนะคะทุกคน ขอบคุณที่กำลังใจค่ะ ขอบคุณที่กำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจช่อง D mashare ค่ะ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ